สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวง ในปี 2568 อาจจะมาดูกันว่าดวงของชาวลัคนามีนในปี 68 นี้จะเป็นยังไงนะครับ ชาวลัคนามีนนะครับในปี 68 นี้นะปีแห่งการเริ่มต้น งานใหม่เลยนะครับธุรกิจใหม่ แสดงว่าคือ คุณวางแผนอะไรไว้ในปีที่แล้วนะปีนี้เนี่ย มันจะได้เริ่มทำนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็จะได้ขึ้นระดับซีเนียร์เลย แบบนี้นะครับคือตำแหน่งการงานดีนะครับธุรกิจใหม่ได้เริ่ม ได้ทำงานโดยการใช้ skill ความสามารถของตัวเองสูงขึ้น อาจจะเป็นแบบนี้นะอาจจะได้อยู่แบบ เมืองแถวๆใกล้น้ำด้วยนะครับ ชลบุรีระยองอะไรอย่างเงี้ยหรือลงใต้ไปเลยนะครับงานของคุณนะอาจจะได้ย้ายไปอยู่โซนนั้น หรือตัวคุณเองนะครับจะได้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เครื่องดื่ม ชากาแฟอย่างเงี้ยขายเหล้าอย่างเงี้ยนะครับเปิดร้านริมน้ำ บ้านที่อยู่ริมน้ำร้านริมน้ำนี่คือจะดี นะครับ หรือ ตึกราวบ้านช่อง ตึกแถวทำให้ห้องเช่าห้องพักแบบนี้นะครับ ถ้าใครทำล่องแพอยู่อันนี้ก็จะดีนะครับในปีหน้านะ ธุรกิจเหล่านี้คือดีส่งผลดีให้กับคุณนะครับอยากจะทำสิ่งนี้ทำได้นะปัญหาต่างๆที่มีอยู่มันจะค่อยๆผ่านพ้นไป ไปเร่งรัดเร่งรีบไม่ได้นะครับเนี่ยการงานโดดเด่นโดยเฉพาะงานออนไลน์ ดีมากๆนะครับเนี่ย งานออนไลน์ทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ขายของออนไลน์อย่างเงี้ยหรือติดต่อการค้าทางออนไลน์นี่คือก็จะดีแล้วก็เด่นมากๆนะครับ ปัญหาสุขภาพก็คือภูมิแพ้เป็นหวัดอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ งานด้านเอกสารนี่คือก็ต้องระวังการตัดสินใจมันจะผิดพลาด ในช่วงต้นปีนะครับทำอะไรก็ค่อยๆคิดนะตัวนี้นะ ขายพวก ของอะไหล่โทรศัพท์ อุปกรณ์เสริมอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์อุปกรณ์เสริมโทรศัพท์อย่างนี้ก็จะดีนะในช่วงต้นปีนะครับหรืออาชีพเหล่านี้นี่แหละในเดือน มกราคมกุมภาพันธ์แบบนี้ นะครับ ก็มันก็จะดีหรือไม่ก็ในตลอดทั้งปีถ้าเกิดใครทำธุรกิจเหล่านี้ก็ทำได้นะเนี่ย งานอีเวนต์เนี่ยจะรุ่งมากๆจะเด่นมากๆนะครับในปีหน้าชาวลัคนามีน งานขายเอาเปอร์เซ็นต์งานเซลล์อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องลงพื้นที่บ่อยหน่อยนะ ด้านความรักนะครับคนโสดอาจจะมีคนมาชอบ ส่วนคนมีคู่นี่คือจะวุ่นวายหน่อย มีปัญหารักซ้อน รักพี่เสียดายน้องแบบนี้ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับที่ อยากจะมีบุตรนะก็จะเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนะครับตรงนี้ มีข่าวดีเรื่องบุตร นะหรือใครคุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่นะช่วง มีนาเมษาพฤษภานี่คือธุรกิจเริ่มดีขึ้นเริ่มขยับสูงขึ้นเลยแหละเริ่มดีขึ้นมากๆเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยถึงมิถุนาเนี่ยดีมากๆเลยเนี่ย นะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นไต่อันดับขึ้นไปนะครับปัญหาที่มันมีอยู่มันก็จะค่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นะต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับชาวลัคนามีน เนี่ยมีปัญหาต่างๆนี่คือผ่านพ้นไปได้เลยอุปสรรคต่างๆนี่คือ ชนะมีคดีความก็ชนะคดีแต่มันเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองมันสู้กันมายาวนานเนี่ยก็ประมาณ กลางปีไปแล้วถึงจะดีนะครับมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ เนี่ยบ้านใหม่ด้วยนะ อยากจะได้บ้านก็ช่วงปลายปี68ได้นะครับหรือ อย่างที่บอกใครที่ทำธุรกิจบ้านเช่าหอพักอยู่อันนี้ก็จะดีมากๆนะครับมีคนมาเช่ามีคนมา อยู่อาศัยอย่างเงี้ยนะการเงินก็ยังเป็นปกติดี ไม่เสียหายไม่ขาดทุนนะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเป็นอันดับขึ้นไปนะครับมันจะไม่พุ่งหรอกมันจะค่อยไต่อันดับขึ้นแบบนี้ นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมีน อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ